ต้องตื่นแล้วเหรอ ฮัลโหล สวัสดียามเช้ากันนะทุกคนสำหรับในส่วนของคลิปวันนี้เนี่ยก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณตี 4:29 นาทีนะสำหรับช่วงนี้เนี่ยถือว่าเป็นช่วงที่เราใกล้จะสอบกลางภาคแล้วใช่ปะโมก็เลยผุดหนึ่งอย่างที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันจำเป็นที่ต้องทำแล้วนั้นเลยนั่นก็คือการตื่นมาอ่านหนังสือในช่วงเช้าคือด้วยความที่โดยปกติแล้วเนี่ยช่วงก่อนสอบกลางภาคหรือว่าก่อนสอบปลายภาคอ่ะโมกจะแบบว่ามีการนั่งจดสรุปเนื้อหาก่อนสอบสักประมาณ1เดือนอะไรแบบนี้ใช่ปะแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยมันเหลือเวลาอีกแค่ประมาณ2อาทิตย์แล้วโมกแทบจะยังไม่ได้จดเนื้อหาอะไรเลยคือแบบแทบจะยังไม่ได้จดสรุปเนื้อหาอะไรเลยโมกก็เลยคิดว่าช่วงเนี้ย2อาทิตย์นี้อาจจะจำเป็นที่จะต้องตื่นมาตั้งแต่เช้าตั้งแต่ตี 4เพื่อที่จะมานั่งจดสรุปเนื้อหาแล้วก็ถือว่าเป็นแคมเปญที่ค่อนข้าง ท้าทายตัวเองพอสมควรเหมือนกันแต่ว่าถ้าสมมติว่ามันไม่ทำอ่ะมันก็ไม่ทันจริงๆแล้วอ่ะทุกคนซึ่งตอนนี้เนี่ยตารางสอบก็คือออกมาแล้วนะวิชาแรกเลยคือภูมิศาสตร์อังกฤษท่องเที่ยวอุ้ยถือว่าค่อนข้างแบบอัดพอสมควรเลยทีเดียวมีอะไรใดๆเยอะแยะมากนะเยอะแยะมากมายเลยโมก็เลยจัดตารางอ่านหนังสือแบบนี้สำหรับในส่วนของสีเขียวเนี่ยคือภูมิศาสตร์ทั้งหมดเลยเพราะว่ามันสอบแบบสอบวันแรกเลยใช่ปะซึ่งภูมิศาสตร์เนี่ยจะบอกเลยว่าเนื้อหาคือแบบมันเยอะมากแล้วก็มีสุขะ ลิลิตะเลงไพ่อันนี้คือวิชาภาษาไทยนะโมกต้องแบบว่ามานั่งทวนเทปนิดนึงแล้วก็มีพระพุทธพระพุทธพระพุทธแบบ คือเยอะมากอะแล้ววิชาภูมิศาสตร์นะเนื้อหาคือมันเยอะแบบเยอะมากจริงๆทุกคนเดี๋ยวจะเปิดให้ดู วิชาภูมิศาสตร์เนี่ยคือเราต้องอ่านตั้งแต่แบบเนี่ยทุกคนคือตั้งแต่หน้า5ยาวมาจนถึงหน้า134นี่คือเนื้อหาทั้งหมดที่ใช้ในการสอบกลางภาคทุกคนเพราะว่าวันที่13กับ14อ่ะมันคือช่วงเวลาที่เราจำเป็นที่จะต้องจำเนื้อหาทั้งหมดแล้วก็เอาเนื้อหาทั้งหมดเนี่ยเข้าสมองถ้าสมมติว่าเราเอาเวลาที่เราต้องจำไปใช้ในการจะสรุปเนื้อหาอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยเพราะสุดท้ายแล้วเราจะได้แต่จดแต่เราจะไม่ได้จำเข้าสมองเลยอันนี้ก็เลยแบบช่วงนี้ก็เลยจำเป็นที่จะต้องผุดแคมเปญ challenge ตัวเองโดยการตื่นตี 4มาอ่านหนังสือทุกวันนี่แหละก็นี่คือชีวิตจริงของม.5 นะคะเพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้คือแบบยุ่งแบบยุ่งมากจริงๆ รบกวนเรียกวินให้หนึ่งค่ะ ขอบคุณครับ คือโดยปกติแล้วเนี่ยมงเองก็จะเดินออกไปที่แบบหน้า MRT ใช่ปะแต่ว่าด้วยความที่ระยะทางมันก็ค่อนข้างไกลเนาะประมาณโลครึ่งได้ ช่วงนี้คือมันแบบมีอะไรหลายอย่างที่ต้องทำรู้สึกว่าเหนื่อยก็เลยเรียกวินมอเตอร์ไซค์แล้วกันใช้เงินแก้ปัญหา อันนั้นคือผัดอะไรอะครับ งั้นเอาผัดผักบุ้งกับผัดปลาสามรสครับ ตอนนี้ก็คือมาถึงโรงเรียนแล้วแต่ว่าเดี๋ยวยังไม่ขึ้นห้องแล้วกันเพราะว่าด้วยความที่ช่วงนี้แอร์เขาเปิดค่อนข้างช้าไงคือขึ้นไปตอนนี้แอร์มันก็ยังไม่เปิดแล้วก็ห้องโมกมันเป็นห้องที่เขาแบบเพิ่งจะกั้นทำใหม่เมื่อช่วงปีนี้เลยมันก็เลยทำให้เขาไม่ติดพัดลมให้เข้าไปก็คือไม่มีทั้งแอร์ไม่มีทั้งพัดลมอยู่กันแบบร้อนระอุแน่นอนก็เลยเดี๋ยวจะมานั่งทำงานสอบซ่อมของคณิตคือแบบสอบย่อยตกแล้วตกแบบโง่มากก็คือผิดโดยการดึงตัวร่วมผิดมันก็เลยผิดไปเลยทั้งข้อนั่นแหละมันก็เลยทำให้ตก1คะแนนก็เดี๋ยวจะมานั่งทำข้อสอบที่แบบเขาส่งมาใช่ซึ่งอันนี้เราจะต้องส่งนะฮะก็โมกตก1คะแนนดังนั้นก็คือทำ1หน้าใช่1หน้ามีกี่ข้อเนี่ย4ข้ออุ้ยแป๊บเดียวก็เสร็จ สำหรับตอนนี้ก็คือเลิกเรียนคาบ8แล้วเดี๋ยวคาบต่อไปก็คือจะเป็นคาบพละก็สอบตีเทนนิสซึ่งคิดว่าน่าจะทำได้อยู่แหละหรือเปล่าคือปกติมงเองก็เป็นคนที่ไม่ค่อยเล่นกีฬาสักเท่าไหร่แต่คิดว่าน่าจะได้อยู่นะ แค่ตีลูกเทนนิส ได้แหละโอ้แต่เดี๋ยวก่อนที่จะไปเรียนพละเดี๋ยวโมกแวะส่งงานไอ้สอบซ่อมคณิตก่อน จะได้ให้มันจบๆไปเลย ปึ๊บ <laughs> อย่าขาดอย่าขาดอย่าขาด โอเค อันนี้เดี๋ยวเราจะต้องมาส่งที่ห้องพยาบาลนะฮะ
แต่ YouTube ก็ทำใช่ไหม
ใช่ค่ะ <laughs> เดี๋ยวระหว่างเดินขอทากันแดดไปด้วยก่อนยังไม่ได้ทากันแดดเลยแล้วคือแบบแดดมันแรงมาก <laughs> เหมือน working woman เลยอะแบบว่าโอ้โหฉันจะต้องเดินไปแบบว่าทากันแดดไปด้วย อ่าฮะ ก็ใช้กล้องเป็นกระจกไปเลยนะฮะ คือแบบเทอมเนี้ยเราเรียนเทนนิสใช่ปะมันก็คือเป็น outdoor ปกติพละเราจะเรียนแต่ indoor หมดเลยอย่างเทอม เอ้ย ไม่ใช่เทอมปีที่แล้วเราเรียนบาสกับแอโรบิก ก็คือเรียนบาสมันก็เรียนแบบในลานเขาเรียกนะ เรียนในโดมอะ่ะ เออ แต่ว่าแอโรบิกก็คือเรียนในห้องแอร์ เราไม่เคยถูกแสงแดดเลย แต่ว่าพอปีเนี้ยเทนนิสคือเราแบบโดนแดดจังๆเลยอะแล้วแดดมันร้อนมาก นั่นแหละ กันแดดก็เลยสำคัญ และนี่ก็คือที่เรียนของเรานั่นเองสนามเทนนิส แล้วทุกคนดูท้องฟ้า โอ้โห ใสกิ้งใช่ สำหรับวันนี้ก่อนกลับบ้านก็มาเดินเก็บรอบนะ คือช่วงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นช่วงของการที่เราจะต้องเดินรอบสนามฟุตบอลให้ครบ ซึ่งสำหรับปีนี้เนี่ยเขากำหนดอยู่ที่ 17 กิโลมันจะประมาณ เดี๋ยวนะ 7 3 20 ประมาณ 50 รอบใช่โดยประมาณ ก็คือ 1 กิโลจะเท่ากับประมาณ 3 รอบนะ ก็จะต้องเดินให้จบภายในเหมือนจะปลายสิงหามั้งถ้าจำไม่ผิด ใช่ช่วงนี้ก็เลยมาเดินแทบทุกวันเลย แต่วันนี้คนก็จะมีความน้อยๆหน่อย เพราะว่าสายวิทย์เขาเลิกตั้งแต่บ่าย 3แล้ว แต่ว่าสายศิลป์ภาษาเราจะเลิกบ่าย 3:50นั่นเอง ตอนนี้แวะกินข้าวที่อักษรจุฬาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยกดเข้าไปดูในแอป Via Bus แล้วรถป๊อปจุฬาค่อนข้าง คือแบบเหมือนมันติดอยู่ตรงแถวแถวหน้าโซนสยามอะไรเงี้ยหลายคันมากมัน4-5 คันอ่ะเออแสดงว่าวันนี้รถน่าจะติดก็เลยคิดว่าเดี๋ยวอาจจะเช่าจักรยานของ Anywheel ขี่ไปจอดที่หน้า MRT สามย่านละกัน จะได้ไม่ต้องรอ
จอดแล้วอย่าลืมดึงตัวล็อกของจักรยานลงด้วยนะ
ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะ อันนี้ก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะมานั่งอัดคลิปเพราะว่าด้วยความที่ช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาโมก็ต้องอ่านหนังสือใช้สอบแบบสอบย่อยเมื่อวันจันทร์ก็คือเมื่อวานนั่นแหละ เออ มันแบบเนื้อหาค่อนข้างเยอะก็เลย ใช้เวลาอ่านนะเลยอัดคลิปไม่ทัน เดี๋ยววันนี้จะมานั่งอัดคลิปลง TikTok อะไรใดๆให้เสร็จ ช่วงนี้ก็คือแบบมันด้วยความที่ช่วงเนี้ยไม่รู้สิ คือถึงแม้ว่ามันจะเป็นหน้าฝนแต่ว่าฝนไม่ค่อยตกอะไรใดๆสักเท่าไหร่นะ ก็คือมันมืดค่อนข้างช้าเนาะ ตอนนี้ประมาณ5โมงนิดๆ แสงกำลังแบบแสงกำลังสวยเลย งั้นเดี๋ยวเรามาอัดคลิปก่อน อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทุกคนจะเบื่อมุมนี้หรือยัง คือแบบช่วงนี้ชีวิตคือเป็นอย่างนี้จริงๆเลยนะทุกคนชีวิตวนลูปมาก เช้าตื่นมานั่งทำงานนั่งอะไรใด ๆ ไปถึงโรงเรียนก็ไปนั่งทำงานเรียน กลับมาถึงบ้านก็คือมานั่งเคลียร์งาน แทบจะไม่ได้แบบไปเดินห้างไปกินข้าวไปอะไรใด ๆ สักเท่าไหร่ก็คือกินข้าวในจุฬาแล้วก็กลับบ้านเลยมานั่งทำงานต่อ นี่คือชีวิตจริง ๆ ของช่วงนี้ สำหรับในส่วนของวันนี้ก็เดี๋ยวจะต้องมีประชุมงานกันสักนิดนึงเดี๋ยวนะ รหัส โอเค ตอนนี้สมองเริ่มไม่ทำงานแล้วเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 4 ทุ่มนะ <laughs> คือปกติม่องเป็นคนที่นอนไวใช่ป่ะ ถ้าเป็นตอนกลางคืนก็จะสมองเริ่มไม่ทำงานละ ตอนนี้คือคีย์รหัสผ่านโน้ตบุ๊กผิดด้วย ฮะ ทำไมเข้าไม่ได้ เฮ้ย โอเค ตายและจำรหัสผ่านโน้ตบุ๊กตัวเองไม่ได้ งงตัวเอง ช่วงนี้คือด้วยความที่ว่า <laughs> โมงเองก็คือขี้เกียจต่อคิวรอพวกแบบคิวในโรงอาหารอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคนมันเยอะก็เลยซื้อข้าวเอาไว้ตั้งแต่เช้าเลยแล้วก็ใส่กล่องเอาไว้ ตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะมาขอใช้ห้องคอมทำงานก่อนแป๊บนึงเพราะว่าเดี๋ยวช่วงบ่ายเนี่ยคือมีเรียนนาฏศิลป์ที่ตึกนี้เหมือนกันเลยก็เลยเดี๋ยวมาใช้ห้องคอมก่อนละกัน สำหรับในส่วนของวันนี้เนี่ยหลังเลิกเรียนตอนเย็นก็มีสัมภาษณ์คณะกรรมการตึกนะตอนนี้มาอยู่ที่ห้องออกแนวเหมือนกับเป็นห้องเรียนห้องประชุมอะไรประมาณนี้ก็คือเป็นเหมือนห้องจิปาถะละกันก็ห้องอเนกประสงค์ <laughs> ใช้คำพูดแปลกมากก็คือเป็นห้องที่แบบก็ใช้งานได้หลากหลายละกันเอางี้ก็สำหรับในส่วนของวันนี้จะเป็นการสัมภาษณ์คณะกรรมการตึกอยู่2ตำแหน่งก็คือจะมีเหรัญญิกกับเลขานุการก็หลังจากที่แบบว่าเราลงคะแนนเลือกตั้งไปใช่ปะก็จะมีรับสมัครคณะกรรมการตึกอีกประมาณนี้เดี๋ยววันนี้จะต้องมาทำการสัมภาษณ์ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยมาเจอกันหลังจากที่สัมภาษณ์เสร็จแล้วกันเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็ถ่ายไม่ได้อยู่แล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ6 โมงเกือบจะ10 นาทีนะสัมภาษณ์เสร็จแล้วอันนี้ก็เขากำลังซ้อมกีฬาสีกันอยู่แต่ว่ายังไม่ถ่ายแล้วกันเพราะว่าคลิปนี้มันออนค่อนข้างไวดังนั้นมันยังไม่ได้ถึงวันที่เปิดตัวหรือว่าอะไรก็ให้เป็นความลับไปก่อนละกัน ก็เดี๋ยวตอนนี้คิดว่าน่าจะต้องไปหาอะไรกินที่สามย่านมิตรทาวน์นะ วันนี้เป็นวันพฤหัสแล้วพรุ่งนี้มันเป็นวันศุกร์ดังนั้นเย็นวันนี้เราก็จะค่อนข้างมีความชิลแล้วเพราะว่าพรุ่งนี้ไม่มีสอบไม่มีส่งงาน ไม่มีอะไรใดๆทั้งนั้น ดังนั้น วันนี้เราจะไปพักผ่อนกันหลังจากที่เราส่งงานหนักมาตลอดทั้งสัปดาห์ อันนี้ก็คือถึงแม้ว่าช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่เราจำเป็นที่จะต้องแบบเร่งทำงานเร่งทำนู่นทำนี่ใช่ปะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่โมก็จะพยายามหาเวลาพักผ่อน อาจจะไม่ต้องแบบว่าเยอะแยะมากมายนะ แค่แบบไปกินข้าวเล็กๆน้อยๆสำหรับโมก็คือโอเคแล้วอะเดี๋ยววันนี้ อาจจะหาอะไรกินในห้างสักนิดนึงปกติโมก็จะแบบเลิกเรียนเสร็จปุ๊บกินข้าวที่จุฬาเสร็จปุ๊บกลับบ้านเลยอะไรอย่างนี้แต่ว่าเดี๋ยววันนี้อาจจะไปแบบชิลๆกินข้าวในห้างบ้าง มีความรู้สึกว่าเหมือนประตูปิดแล้วฝั่งมสวน่าจะต้องไปออกที่พญาไทเลยเป็นประตูใหญ่ ตอนนี้ก็คือมีความรู้สึกว่าเหมือนอะไรก็ไม่รู้ถูกยัดเข้ามาใส่ในสมองเยอะมาก เพราะว่าด้วยความที่เราสัมประมาณเกือบๆ20 คนแล้วทุกคนคิดดูว่านั่งฟังคน 20 คนก็ถือว่าค่อนข้างมีความแบบข้อมูลมันเยอะนึกออกไหมคือแต่ละคนก็พูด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 มาอะไรเงี้ยตอนนี้คือแบบรู้สึกว่าเอียนมาก เฮ้ยทุกคนตอนนี้คือเราเดินมาถึงที่หน้าสามย่านมิตรทาวน์ใช่ปะแล้วเหมือนข้างหน้าเขาน่าจะจัดเทศกาลออกแนว น่าจะเป็นทานาบาตะนะแบบมันจะมีร้านขายของแล้วก็มีประดับไฟอะไรด้วยอะ่ะคือแบบโมกอะไม่ได้มาเดินห้างนานมากเป็นอาทิตย์คือเฮ้ยมันมีความเปลี่ยนแปลงหน้าสามย่านมิตรทาวน์ไม่อันนี้คือไม่รู้มาก่อนเลยเนี่ย เฮ้ยแต่ก็สวยนะถ่ายรูปสวยเลยอะ detail จะเป็น feel ออกแนวแบบว่าใช้สีอะไรอะสีน้ำอะไรอย่างงี้ปะสีอะคริลิกประมาณนั้น แล้วอันนี้คือโคมว่างคืออะไรอะแบบให้แต่ละคนมา paint ได้เหรอ จริงๆแล้วแบบถ้าสมมติว่าจัดเป็นเหมือนกับเวิร์กช็อปที่ให้เรามาแบบว่า paint ได้อะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วก็เอาผลงานตัวเองอะขึ้นมาบนนี้ได้ก็น่าจะเป็นอะไรที่สวยมากเลยนะ คืออยากจะมากินฮาจิบังราเมงแต่ว่าแบบมันมีคิวที่ต้องรอโต๊ะมันเต็มอะ เอาไงดีอ๋อ ลองดูอันอื่นละกันยาโยอิเหรอ รู้สึกว่าไม่ได้อยากจะกินอะไรที่แบบอิริสยาโยอิอะรู้สึกว่าไม่ได้อยากกินสไตล์แบบนั้น หรือว่าเราจะไปจบที่ชินคันเซ็น as always เหมือนเดิม คือแบบอีกแล้วกินชินคันเซ็นแทบจะทุกทริปเลย สรุปว่าชินคันเซ็นก็คือโต๊ะเต็มนะทุกคนก็ด้วยความที่แบบช่วงเย็นๆเวลาแบบนี้ก็น่าจะเป็นเวลาที่หลายๆคนเลิกงานใช่ป่ะแล้วก็อาจจะมาปาร์ตี้กันหรือว่ามาอะไรใดๆกันก็แล้วแต่ก็เลยนั่นแหละมันก็เลยค่อนข้างที่จะโต๊ะเต็มเนาะเดี๋ยวตอนนี้ต้องมาหาที่นั่ง <laughs> ขึ้นมาหาที่นั่งเป็นแบบว่าที่นั่งสาธารณะอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็ได้เป็น อะไรนะ เป็นปูอัดทอดแล้วก็มีกุ้งทอดนะ ที่ตรง food court เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ food court ที่ชั้นใต้ดิน ใช่แล้วก็อันนี้ได้ชินคันเซ็นมาประมาณเท่าไหร่เนี่ย6 ชิ้น 6 ชิ้น สำหรับในส่วนของตอนเย็นวันนี้เนี่ยก็ <laughs> มุมเดิมอีกแล้วทุกคนคือคลิปนี้อาจจะเห็นมุมนี้บ่อย ซึ่งเอาจริงๆก็หลายหลายคลิปก็คือเห็นมุมนี้เนี่ยบ่อยนั่นแหละ ก็คือสำหรับวันนี้นะถึงแม้ว่าพรุ่งนี้จะไม่มีสอบไม่มีส่งงานอะไร แต่ว่าด้วยความที่ว่าอาทิตย์หน้ามันก็ยังมีงานอะไรที่แบบต้องเรียกว่าอะไรอ่ะคือกำหนด deadline ส่งก็หลายงานเหมือนกันนะ แล้วอาทิตย์หน้าเนี่ยคือโมกมีสัมภาษณ์กรรมการตึกทุกวันเลยตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์ดังนั้นจะเอาเวลาที่ไหนมาทำงานก่อนจะเอาเวลาที่ไหนไปอ่านหนังสือสอบอีกถูกปะวันนี้ก็เลยแบบเดี๋ยววันนี้จะเคลียร์งานนี้ให้เสร็จก่อนละกันแล้วเดี๋ยวค่อยไปนอนนะช่วงนี้อาจจะแบบนอนหลับพักผ่อนน้อยอะไรใดๆสักนิดนึงก็ <laughs> นี่แหละคือชีวิตช่วงนี้ หนักมากจริงๆ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะทุกคนสำหรับในส่วนของชีวิตช่วงนี้ก็คือแบบนอนค่อนข้างดึก แล้วก็ตื่นค่อนข้างเช้านะ ก็จะเป็นโดยประมาณนี้แหละเอาจริงๆคือขึ้นม.5 แล้วก็มีอะไรหลายอย่างที่ต้องปรับตัวค่อนข้างเยอะเลย มีความรู้สึกว่ามันหนักกว่าม.4 แบบ my god มันอะไรขนาดนี้นะ ก็อาจจะต้องอาศัยช่วงระยะเวลาสักพักหนึ่งในการปรับตัวแต่คิดว่าหลังจากสอบกลางภาคเสร็จก็น่าจะดีมากขึ้น แล้วก็น่าจะเข้าที่เข้าทางมากยิ่งขึ้นนะ ยังไงก็รอติดตามชีวิตตอนต่อๆไปได้เลย ยังไงคลิปนี้ก็ขอตัวลาไว้เท่านี้ละกัน ไม่รู้ว่า energy คลิปนี้จะเป็นยังไงบ้าง มันจะ drop ลงไปหรือเปล่า เพราะว่าแบบช่วงนี้คือเหนื่อยแบบเหนื่อยมากจริงๆนะอะยังไงคลิปหน้าจะมี vlog สอบกลางภาคอะไรใดๆก็รอติดตามกันได้นะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วทุกคน บ๊ายบาย